บทบาทการแสดงจาก วิทยาวงศ์เทวนาสยามนะครับ รองด้วยพระเอกเพชรน้อยวงศ์เทวัน
น้องพี่ วันนี้เรามาลองประลองฝีมือกันดูสักหน่อย
เสด็จพี่ไหมคะ หม่อมฉันสงสัย
สงสัยอะไรแล้วน้อง
เสด็จพี่ขวัญเมืองไปไหนเพคะ
นั่นสินะ
นี่ยังไม่มาซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเลยนะ
เราซ้อมกันอยู่ในอุ้มอีกแล้วไปไหนเนี่ย ขวัญเมือง
ขวัญเมือง
ฉับพัชชัยก็หน่อย
มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะเพคะ
นี่ น้องหญิง หมายความไงเรียกเด็กพี่เหรอ
ใช่เพคะเสด็จพี่
อันนั้นนั้นอย่าบอกนะว่าพี่นางเนี่ยต้องซ้อมเพลงดาบด้วย
ใช่ หยิบมีดมา
น่ากลัวจังเลยอะ
หยิบดาบแล้วขวัญเมือง แต่ต้องกระติ้งน่าเกลียดยิ่งนะ
แล้วจะสู้ยังไงแล้วถ้าถืออย่างเงี้ยนะฮะ ย่าตายแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
จะฆ่าฉันยังไง
อุ้ยอยากก็ฟันคอไข่เลยเนาะ
ตั้งใจหน่อยสิ
มา
ระวังนะมีดมันแหลม
ฟังฉันสิไหมเนี่ย
นะ อุ้ยขอร้องเพลงนะอยาก
หน้าขายหน้าซะยิ่งนะ เป็นชายแท้ๆทำตัวกระตุ้งกระติ้ง
มันหน้าเฉาะหน้าเหลือเกิน
หน้าตาก็สวยน้องหญิงอย่าใจร้ายกับพี่นางนะ
ไม่ต้องเลย
ชีวิตของสาว
อ้าว
เอา
เธอเนี่ย
แค่นั้นหน้าเขาเงียบไปเดี๋ยวมันจะเหงา
เผลอไม่ได้ชนะ จะแย่งซีนเชียว
ให้เขารับรางวัลก่อน
อยากรู้
บาทการแสดงจากดวงใจวงเทวันและศรีสมบัติวงเทวันครับ
เป็นนางเอกซะแล้วฉันลืมตัว
ในลานซ้อมดาบสู้กันได้ เยี่ยงกับผู้ชาย เชื่อชาติ ไม่ผิดดังสิ่ง นางกษัตริย์ มีกฎบัญญัติ เปิดเผ
แต่งหน้าอีกแล้วนั่น
ย จะมากไปแล้วนะเพคะเสด็จพี่
ทำตานั่นตะหลังปะเหลือกอุ้ย
มาสวมบทบาทคือองค์ราชบุตรผู้เก่งเพลงยุทธขยัน
คอยดูนะหม่อมฉันจะฟ้องเสด็จพ่อ
ฝีมือ ก็กา
เชิญอย่า
แต่งตัว
กัน
ใจเย็นๆก่อนหญิง
ไม่มีประชันอยู่ชาย
เป็นเชื้อลวง องค์ทายาทโอ้โหกูตายแน่เลย เสียงอะไรก็ไม่รู้พี่เอกอะขึ้นให้เมียดีๆหน่อยสิจ๊ะ
เห็นแล้วนะ
ตอนแรกว่าจะไหวพอนั้นแล้วมันก็ไม่ไหวจริงๆด้วย
เห็นแล้วหน้าร่าง
สรุปแล้วเป็นผัวเมียกันเหรอเนี่ยแต่ละนาดเนี่ย
ผัวตีให้ค่ะผัวทั้งหมดวงเลย
โอ้โห เสด็จพี่นี่นะ
เดี๋ยวน้องกูนะจ๊ะ
เชื้อนุวงศ์ องค์ทายาทโอรส กษัตริย์สูงยิ่ง ร่างเป็นชาย หัวใจ เป็นหญิงกระตุ้งกระติ้งเปิดเผย
อืม
ดิฉัน นะคะ ถ้าใครได้เห็น
ตายแล้ว
ต่างชมว่า เด่นสะดุด
หืม
วิตายตาย
เฮ้ยดูนั่นเนาะ
ฉันไม่ใช่ตุ๊ด บางคนอยากฉุด ไปเฉยๆ
ปวดหัวกับเธอมาก
ปีนี้ ฉันโต เต็มตัว
โอ้โห
โอ้
พอแล้ว
ยฉันอยากมีผัว จังเลย
เอาอะไรยิงมีผัวเหรอ
ผัวเหรอ
เอาอีกสักทีสิเผื่อพี่ด้วย
พี่
ทำตัวแบบเนี้ยถ้าเสด็จพ่อรู้เข้าตายนมต้องโดนทำโทษแน่ๆ
จริงนะสิแม่นมดูสิเสด็จพี่ขวัญเมืองทำตัวไม่อายชาวเมืองบ้างเลยหรือไงเพคะ
ดูถือกระเป๋าน่ะตายแล้ว
ไม่จะต้องอายใครเลยสมัยนี้ก็รู้กันรู้โลกเนี่ยวิวัฒนาการนะก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วดูสิผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนมันก็ไม่แปลกตรงไหนเหมือนกันหมดแล้ว
น้องพี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่คุยเองพี่เป็นผู้ชายเหมือนกัน
เพคะ คุยเลย
ช่วยกันเข้าไปช่วยกันเข้าไป
อาจจะกลับตัวกลับใจก็ได้ ขวัญเมืองน้องพี่
ว่าไงคะ
พี่ขอพูดกับเจ้าตรงๆแล้วกัน
ว่าไงเด็กพี่
กิริยาท่าทางที่เจ้าทำอยู่เนี่ยมันไม่เหมาะไม่ควรเราเป็นชายชาตรีอกสามศอกเราเราต้องแข็งแกร่งเข้าไว้
อุตตา
อุต
กระตุ้งกระติ้งอย่างเงี้ย ถือว่าพี่ขอแล้วกันเลิกซะ
เด็กพี่เด็กพี่พูดจาไม่น่าฟังเลยเด็กพี่ก็รู้ดีตัวหญิงเองเนี่ยว่าลงทุนมาตั้งเยอะตั้งแยะใจเลิกกันง่ายๆเนี่ย no
เจ้าจะเลิกหรือไม่เลิก
เป็นไปไม่ได้ เออไม่เลิกเพคะ
จะเลิกหรือไม่เลิก
หญิงไม่เลิก
ไม่เลิกใช่ไหม
หญิงไม่เลิกหรอก
ถ้าอย่างนั้นลิเกเลิกไปหาผู้ชายกันกับพี่
อีดอก
โอ๊ย
อย่าป่าต้าเค้กนะ
เอากันใหญ่ ขนมจีนผสมน้ำยาเลยหญิง
สรุปแล้วเสด็จพี่จะไม่เลิกใช่ไหมคะใช่ไหมเพคะ
ว่าไงน้องหญิง น้องหญิง เด็กพี่ไม่เลิกเด็ดขาด
ได้ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่ออโศกราชแล้วเราจะได้เห็นดีกัน
ฟ้องฟ้องให้หมดเลย
ไปเลยนม
เตรียมตัวรับโทษไว้เลยเจ้าอะ
ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ไม่มีการช่วยเหลือกันงานนี้โดนแน่ๆ
โอ้ยถ้าเป็นว่าเพอตอนเด็กๆก็เอาหากระโปรงไว้ใส่อยู่เรื่อยทีนี้มาคัดค้าน น่าเบื่อวันนั้นก็จะฟ้องเด็กพ่อหนูเด็ก ฟ้องเด็กพ่ออย่างนี้หญิงก็เบื่อแต่วันนี้หญิงก็ไม่กลัวหรอกก่อนที่หญิงจะขึ้นเฝ้าเด็กพ่อเด็กแม่หญิงตั้งใจจะไปอุทยานหลวงเผื่อจะเจอผู้ชายจะได้กินผู้ชาย <laughs> เขาเกลียดตัวแล้วยาก อย่ามาพูดจาพาที เขาขาดคนปนปี เขาสุดทนแล้วนี่เลิกกันเสียทีผู้ชายอะไร วันก่อนไปนอนบางรัก วันพระกเรียกราชวันตรุษวันศาสตร์ไม่เคยสนใจงานหลวงเอาใจใส่ งานลาดแล้วก็ไม่ได้ไปไหนก็ไปไม่ต้องมาขอร้อง เขาขาดดวงจิต อย่ามาเพราะคิดรองชอบเขาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ต้องมาเกลี้ยกล่อมไม่ยอมไม่ยอมพร้อมหรือยังจะใส่ละไปดีกว่า
ไม่รับสารผู้ชมผู้มีเกียรติพี่น้องที่ติดตามและชมรายการแสดง ฉากนี้จงเบอร์สูงเกียรติขอพระคุณผู้ชมพบบาทการแสดงจากพระเอกหนุ่มแห่งเมืองชัยนาทกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจครับ ความสวยงามเริ่มแล้วท่านผู้ชมครับ ดูการไล่ลำครับ จบมาจากหนึ่งกลมกับหนึ่งแบน เป็นหน่วยกล้าตายครับสายชนส้มแป้นวงเทวันครับ ดาวตลกเอกประจำทีมงาน
ใจยากจังมือละนาดเนี่ยเดี๋ยวไม่หาเมียให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปรบมือเป็นแรงใจกับพระเอกธนชาติกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันครับ
กราบสวัสดีเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาเป็นกำลังใจกันเยอะเลยนะครับ
ที่มากันมากนะครับ หลายสถานที่ก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง
กราบขอบพระคุณแม่ครัว กราบขอบพระคุณเจ้าภาพนะครับเลี้ยงกันเต็มที่เลยวันนี้นะฮะ ตอนนี้หอยแมลงภู่นี่ล้อมลิเกไว้หมดแล้วครับ ยอมครับ
แพ้หอยอะ
สายชนและส้มแป้น คุณแม่ต้มหอยมาให้สามเข่ง
บอกพลอแล้ว
อ่า มาป่านนี้แล้วก็ ขี้แน่นอนครับ
ขอบคุณคุณแม่นะครับที่นำหอยขมให้กับส้มแป้น
ไม่เป็นไรแล้วห้องขี้อยู่ใกล้
หอยแมงภู่นะหอยขม
กุ้งสุธิราช น้องรัก ขอขอบคุณครับ พ่อแม่ ไม่เคยจะลืมปลื้มใจแท้ๆจงฟังกระแส อนุสรณ์ ทั้งบ้านนอกหรือบ้านใน บางคนอยู่ไกล สุดกู ไม่เคยมองข้าม ตามมาดู ติดตามกันอยู่ ไม่หยุดหย่อน บางคนใจดี มีน้ำใจ คล้องพวงมาลัยให้ลา ขอกราบแทบเท้าทุกทุกท่าน อย่าเพิ่งลืมกันเสียก่อน กุ้งจะไปเล่น ที่ไหน แม่อย่าลืม ตามไป นะคุณแม่ อย่าให้ชะเง้อ กุ้งนั่งชะแง สุดแสนท้อแท้ทอดทอน วันไหนพ่อแม่ มากันมากๆผมนี่ก็อยาก จะเล่น แต่หากวันไหน มองไม่เห็น ไม่อยากจะเล่น รุ่มร้อน แต่ว่าวันนี้พ่อแม่นั้นมา ปราบปลื้มอุรา เหลือหลาย ทุกท่าน นั้นมาอย่างมากมาย อย่าเพิ่งหนีไกล ไปก่อน กุ้งจะสะสม ความรู้สึก เก็บเอา ไปนึก ก่อนนอน ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่มาเป็นแรงใจในวันนี้กัน
จากพิพัฒน์ด้วยครับ
เอกรับรางวัลจากพี่พัฒน์ด้วยนะ เดี๋ยวพี่พัฒน์รอแป๊บ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่พัฒน์นะครับจากพาหุรัตน์ ขอบคุณอาม่าจากราชบุรีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณพี่สาว พี่พัฒน์นะครับขอบคุณ
คุณนาคุณอาทุกท่านลิเกหัวล้านออกแล้ว
รวยสิ
ยัง
ขอบคุณมาก
ต้องเสียงแก้ว
พอแล้ว
ท่านคงรู้จัก
พี่พัดรอแป๊บนึงนะ
ไม่ใช่ สมศักดิ์
ขอบคุณครับพี่รวย
บักเสียว ลิเกที่มา ด้วยกันก็นะจ๊ะมีฉันตะกละคนเดียว
โอ้โหกูเห็นสดละช่องเปิดเปิดเปิด ขอบพระคุณพี่สาว
เอ๊ะน่ากลัวได้ร้อยเดียวไงเนี่ย
พี่พัฒน์นะครับ ที่มีรางวัล
ขอบคุณนะครับสาวให้กำลังใจ
ฝากเด็กไว้ สองร้อยน่ากลัวเอาไปแดกไก่ย่างหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
มันจะมาให้ทำไม
ฝากติดนะนะ
แม่ก็ไม่มาแล้วโทรมาเมื่อกี้ที่บอกแม่มาไม่ได้แล้วรถชนก็รถดูดซ่วมขี้เต็มถนนหมด
ขอบคุณนะครับ
เออ เอาใครจะต่อแบงก์กับพระเอกมาทีเดียวเลยนะฮะ
ไอ้ทำท่าเงียบลอยไม่ทันหรือไงเนี่ยพวงอะไร
หวยกินซะแล้วก็มั้งแล้วพระเอกก็ให้จังเลยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดฉันก็แทงไปเหอะ
ใครจะรู้
แดกเกลี้ยง
แล้วหวยใกล้ออกเนี่ยขยันฝันฝันโน่นฝันนี่พอแทงไปพอบ่ายหน่อยหวยยัดหาเกลี้ยง
อืม
ฉันเองศักดา
ท่านเองก็ให้นามว่า
ขอบคุณนะครับ
มารุต
ฉันสิทธามารุต
พวกเรานี่เป็นทหารเสือขององค์กฤษณราช
คุณพี่แดงนะครับ
ขอบคุณพี่แดงขอบคุณครับ
สมุทรศักดิ์
ไม่ให้มาก่อนแล้ว
เอ๊ะแม่ ดีครับคุณเอ๊ะแม่ภูมิเขาว่ามาไปนั่งอยู่ไหนไม่รู้
จำกัดอีกเนาะมีเว้นวรรคเราอีก จำไว้เลยเดี๋ยวขอให้เยี่ยวมีอุปสรรค
ห้องน้ำเยอะ
พวกเราเป็นทหารเสือ
ใช่
ไม่ว่าจะออกรบที่ไหน
ต้องมีแต่คำว่าชัยชนะ
ชนะอย่างเดียว
เจริญนะครับหนู
พระองค์ท่านกฤษณราช
ไปเรียนเก่งๆนะอย่ามีเมียเด็ก
มีกฎเหล็กบังคับไว้อยู่สองข้อ ทหารทุกคน สู้และห้ามแพ้
ใช่ห้ามแพ้
เออ
และกฎอีกข้อหนึ่งก็คือทหารทุกคนห้ามมีเมีย
โอ้
อ้าว
ไอ้ข้ออื่นไม่ว่าไอ้ข้อที่ห้ามทหารไม่ให้มีเมียเนี่ยลำบากเนาะ
ใช่
อ๋อ
ข้างบ้านเขาก็เชิดสิงโตกันทึมทึมไอ้เราก็ทรงพยากไปเถอะ
ใช่สิแอบดูเขา
และวันนี้นะ ฉันได้ทราบข่าว จากองค์เหนือหัว สั่งการมาถึงพวกเราทุกๆคน ให้เตรียมตัวให้พร้อม วันรุ่งพรุ่งนี้เช้า จะยกแสนยานุภาพ สู่เมืองอโศกราช พระองค์ท่านจะทำศึกอีกแล้ว
แล้วทำศึกอีกแล้วเหรอ
เนี่ย สั่งยกทัพอีกแล้วอ่ะไม่รู้จะทัพไปถึงไหน
ทับทั้งคืนเลยไหมคืนเนี้ย
เราเป็นทหาร พระองค์ท่านสั่งอะไรมา เราก็ต้องน้อมรับ
เออ
เพราะฉะนั้นพวกเราเตรียมตัวให้พร้อม มุ่งหน้าขึ้นเฝ้าองค์เหนือหัวด้วยกัน
ไป
พร้อมแล้ว
ให้เดิน เดินให้ยุบเดี๋ยวไปกินหอยต่อ
ไป
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครก็ลืมแน่ ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปี อยู่สิยังมาใจดำ
ขอบคุณแม่ขอบคุณครับ
ใจดำเหมือนดิน
ขอบคุณแม่
ยุพินไม่มายัง เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครก็ลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อ เห็นคนเขาลือลือไปทั่วบางระกรรม
อาจจะต่อก็ต่อเลยนะฮะ
ว่าเรารักกัน รักกันเสียจนดื่มด่ำ เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ เจอคนใจต่ำชอบช้ำพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังรักลำเมาเราเดียวเดียวแป๊บเดียวก็ชุ่มก็ช
ยาวไปกิโล
เมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตั้งตา
เอาให้ใคร
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมา
จะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ขอให้เจริญเงินทอง
บทบาทการแสดงฉากนี้ จากพระเอกดาวเดี่ยววงเทวันครับ ติดตามไปด้วยรัตนาพรวงเทวัน ศรีนวลวงเทวันและดาวตลกสามขวัญลูกของแงะ
พระผู้ ครองถิ่น แผ่นดินทอง พระมี อยู่สองมเหสี ปกครองธานิน ถิ่นนี้ ด้วย บารมี มั่นหมาย
มีเมียสวยทั้งคู่เลย
ถวายบังคม พระเจ้าพี่ด้วยบารมี สร้างมา ดูช่างอบอุ่นมีคุณค่า ไม่มีปัญหา เสียหาย ได้รับตำแหน่ง ราณี องค์มเหสี สูงศักดิ์ อยู่กับเจ้าพี่ สวามิภักดิ์ พระองค์ก็รักเหลือหลาย
ราชธิดาตัวน้อย
อ้าว
ฮะ
ยังไง ราชธิดาหรือเราเนี่ย
เนี่ยสวยไหมเล่า
กล้าเนาะ
อุตส่าห์มานั่งเขียวดักไฟอยู่เนี่ย
พระน้องเจ้าขา อย่าว่า พี่ตาขาวโจดขานให้เป็นข่าวเมียข้า ใช่
พระจะกลัว แต่ผัวไม่กล้า
เรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
อากับกิริยา ก้าวกาย ความคิดมีค่า พระไม่ค้าสงคราม บ้านเมืองสุขรำวิไล
ถวายบังคมทั้งสามพระองค์
เจริญเถอะ
ลูกหญิงมาแล้ว
เสด็จแม่
องค์สดิง ถวายบังคม
พรใดประเสริฐจงเป็นของลูก
องค์สดาย
มาแล้วลูกเรามาแล้ว
ขอเวลาแป๊บหนึ่งโอ้ยใครโทรมาเนี่ย
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ฮัลโหล ฮัลโหลจ้าเออมาเล่นลิเกวันนี้อ๋อไม่ได้ไปตามนัดพอดีแล้วพี่ทวีปเขาโทรให้รีบมามีนัดด่วนต้องขอโทษด้วยนะเอาเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะแพนเค้กไปกินข้าวกลางวันด้วยกันนะจ๊ะโอ้โห
แพนเค้ก
แพนเค้กหรือว่าถังแตกกันแน่
ใช่
เสด็จพ่อ
มันไส้นัก
เลย
เพคะเสด็จแม่เพคะ
เชียว
ลูกหญิง
หม่อมฉันมีเรื่องจะมากราบทูลเพคะ เสด็จพี่ขวัญเมืองไม่ยอมฝึกฝีมือเพลงดาบเพลงทวน
เอาอีกแล้ว
เอาแต่แต่งหน้าแต่งตัวขัดหน้าตลอดทั้งวันเลยเพคะ
เป็นความจริงพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ไม่เชื่อถามเสด็จพี่ขวัญชัยได้เลยเพคะ
มันคืออะไรเราบอกแม่สิมาแล้ว
จริงพะยะค่ะ
โอ้โหจีบซะไม่มีละ สวยจริงๆนะอีดอก หมอบราบคาบแก้วไหมล่ะน่ะ
อุ้ยมารยาท
ลูกหญิง ถวายบังคมเด็ดพ่อเด็ดแม่มังคะ
โหไม้ไล่ไปไหนหมด ไม้ไล่ไปไหนหมดลูกหญิง
ขวัญเมือง
ฮะ
ที่ทำไมทำตัวแบบนี้
อืม
เป็นชาย ควรให้เป็นชายชาตรีนี่เจ้าจะเลิกกิริยาแบบนี้หรือไม่
ตายเด็ดพ่อ พ่อหญิง
แต่เด็กพ่อสั่งให้เลิก
อืม
จะเลิกหรือไม่
ขัดใจหญิงเชียวหญิงคงเลิกไม่ได้หรอกมั้งคะ
จะเลิกหรือไม่เลิก
หม่อมฉันไม่เลิกมั้งคะ
จะเลิกหรือไม่เลิก
ไม่เลิก
น้องหญิงมันไม่เลิกอ่ะ
โอ้ กระเชื้อมีอย่างนี้นี่เองนี่
เสด็จพ่อเพคะ
ที่
มีไอเดีย
ได้ได้โปรดได้โปรดขอเดชะพระเจ้าข้าบัดนี้องค์กฤษณราชยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าข้า
เสด็จพี่จะไปไหน
เดี๋ยวหนีเข้าประตู
ยังมีเวลารับรางวัล
คิดว่าเขาต้มมาเมื่อกี้แม่ครัวยกพานลิเกให้คลื่นหมด
เสด็จแม่ดูเสด็จพ่อสิเพคะ
ศึกสงครามมาเลยเนี่ย
เสด็จพี่จะว่ายังไง
เขาต้องการอะไร
ในฐานะผู้นำ
เขาต้องการอะไรบ้าง
เขาต้องการแผ่นดินกลางใจเมือง
ถ้าอย่างนั้นทหาร
พุทธเจ้าค่ะ
รีบ ไปขุดดินกลางใจเมืองแล้วมอบให้เขาไป
เดี๋ยวก้าวกระหม่อมไปขุดไปสักสามกระสอบ
ยอดโห ปัญญาอ่อนหมดกันเหมือนทั้งเมือง
หญิงแล้วจะทำยังไงถ้างั้นก็ปิดประตูเมืองปิดประตูเมือง
เสด็จแม่เพคะ
แผ่นดินกลางใจกลางใจเมืองก็หมายความว่าแผ่นดินที่องค์ประมุขของเมืองได้นั่งอยู่เขาขอแผ่นดินตรงนั้นไปเสด็จพี่จะนั่งตรงไหนล่ะ ก็ตอบไปสิว่าเราไม่ให้
เสด็จแม่เพคะ
เออใช่
เสด็จพ่อเพคะ
เราไม่ให้เราปิดประตูเมืองแล้วเราก็นั่งอยู่ในวังนี่แหละ
เสด็จพ่อจะนั่งอยู่ในวังก็ไม่เป็นไรเพคะ
ทำไมอ่ะ
ลูกหญิง
แต่หม่อมฉันพัชรา
ได้เลยจ้า
ขอไปสู้กับพวกมันเองเพคะ
พัชราก็ไปเสด็จพี่จะอยู่ก็อยู่
กระหม่อมมาด้วยพี่ค่ะ
หญิง
องค์สมิง
ไป
ตายแล้ว
ไปกันสนุกเลย
น้องจะไม่หวั่นไหวการศึกเลยเหรอเนี่ย
สู้หรือไม่สู้ สู้ไหม
ไม่
ข้าไม่สู้อยู่ในวังนี้ปิดประตูเมืองให้แน่นให้เปรียบเหมือนกรุงศรีอยุธยายามบางระจันเชียวตายอยู่ในนี้นะห้ามตามหม่อมฉันไป
น้องหญิง
เจ็บใจผัวเราเอ่ยเสียยิ่งนัก เจ็บใจผัวเราเอ่ยเสียยิ่งนัก
หญิง
ไม่สมศักดิ์ต่อสู้เอ่ยให้เขารู้เรา ไม่สมศักดิ์ต่อสู้เอ่ยให้เขารู้เราอยู่นี่นะไหมคะ
น้องหญิงก็ไปเหรอ ไปจริงๆเหรอ ไม่ไปกับเขาเหรอ น้องหญิงไปด้วย
อุ้ยตาย นี่จะไปกันหมดเลยจริงเหรอเนี่ย อุ้ยตายแล้ว นึกขึ้นได้ ฉันก็จะอยู่ในเมืองไม่ได้เพราะศึกสงครามแต่ละครั้งชายฉกรรจ์เยอะแยะเลยรีบตามไปดีกว่าเด็ดพ่อเด็ดแม่น้องหญิงตามฉันด้วย